งานแสดงสินค้าเพื่อธุรกิจความงามระดับโลก คอสโมพรอฟ ซีบีอี อาเซียน ครั้งที่ 2 งานแสดงสินค้า B2B จัดโดย Bologna Fair Informa Market และ China Beauty Expo โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 กันยายนนี้ ณ สถานที่ใหม่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ภายในงานได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมเครื่องสำอางระดับโลก พร้อมนำเสนอแนวคิดและแนวโน้มธุรกิจความงามในปัจจุบัน ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงแบรนด์ความงามที่น่าสนใจ พร้อมทั้งนำนวัตกรรมล่าสุดมาจัดแสดงภายในงานตั้งแต่สายการผลิตหรือ supply chain ไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปหรือ Finished Product ภายใต้แบรนด์ชั้นนำต่างๆค่ะ
งานวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็เราจะจัดงานนี้จนถึงวัน เสาร์นะครับวันที่ 16 นะครับ กันยายนนะครับก็งานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่2นะครับเรียกว่าเราได้รับความร่วมมือจากหลากหลายองค์กรนะครับทั้งหน่วยงานรัฐบาลและเอกชนนะครับและที่สำคัญเนี่ยงานนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับควบรวมนะครับทุก หลากหลายสินค้านะครับในอุตสาหกรรมเรื่องของความงามนะครับโดยเราใช้พื้นที่เนี่ย เต็มพื้นที่ ทั้งหมดนะครับกว่าร่วม 18,000 ตารางเมตรนะครับผู้ประกอบการที่มาเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ย ส่วนจากต่างประเทศนะครับมากถึง 53% นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการไทยนะครับอยู่ที่ 47% นะครับโดยผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะเป็นรวมของบริษัทที่เป็นผู้ประกอบการชั้นนำนะครับซึ่งมี มุมมองในเรื่องของการจะต่อยอดธุรกิจไปยังต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็รวมทั้งผู้ประกอบการไทยนะครับซึ่งมองถึงโอกาสนะครับที่จะ ได้พบกับผู้ซื้อต่างๆนะครับ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็จะเข้ามางานนี้นะครับโดยการเชิญของทางด้าน Informa นะครับเข้ามาทำเป็น Buyers Program เข้ามาทำ Business Matching ต่างๆที่เกิดขึ้นมาในงานครับ ตัวเลขยังไม่คาดการณ์อย่างชัดเจนนะครับซึ่งเรามองว่าจะมีการเก็บตัวเลขนะครับขึ้นมาอีกทีแล้วก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการ Business Matching ต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้อง มีการเก็บจำนวนตัวเลขกันระดับหนึ่งนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของทางด้านผู้ประกอบการที่มาออกงานนะครับส่วนที่2เป็นกิจกรรมที่เข้ามา ร่วมอยู่ในงานนะครับซึ่งงานนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวทางด้าน Cosmo Talk นะครับเรียกว่าเรารวมนะครับ ผู้มี ความรู้นะครับมีประสบการณ์มาถ่ายทอดนะครับแนวโน้มเทรนด์ต่างๆนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยให้กับทางด้านผู้ประกอบการของเราทราบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดต่อเนื่องและก็ได้รับความสนใจดีอย่างยิ่งสำหรับครั้งแรกที่ผ่านมานะครับเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของตัว Product Presentation นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดเวทีนะครับให้ผู้ประกอบการมีโอกาสได้มาแสดงหรือเรียกว่า Live Demonstration สดๆกันในงานนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับสินค้าที่เขา มีนะครับส่วนเรื่องที่3นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนะครับ ปีนี้เราเชิญนะครับ เรียกว่าเป็น The World Massage นะครับ Meeting นะครับเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับมาให้ความรู้ในงานอันนี้เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งของงานซึ่งจะมีวันที่ 15ครับส่วนสุดท้ายวันที่ 16 เนี่ยก็จะมีการแข่งขันเราเรียกว่า Nail Competition นะครับวันที่ 16 ในงานด้วยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันแรกผู้ประกอบการเข้าร่วมงานกันคึกคักเกินความคาดหมายนะครับเราถือว่างานนี้เนี่ยจะต่อยอดธุรกิจทางด้านความงามให้กับประเทศเรานะครับซึ่งประเทศเราเนี่ยถือว่านะครับเป็นอันดับต้นๆหรือเรียกว่าน่าจะเป็นอันดับที่1ในอาเซียนนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันที่ จากวันนี้นะครับจนวันเสาร์ที่ 16 นะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ